งานสีดำทางนั้นเลยทีนี้นะครับนะที่วัดสำโรงรามสองศาลาเต็มหมดแล้วอันนี้อยู่ในเขตเทศบาล เอามานำไปไว้ที่บ้าน ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับนะ ครอบครัวเสงเอี่ยมนะได้เกิดการสูญเสียลูกสาว จึงขอประชาสัมพันธ์ การบำเพ็ญกุศล นะนางดวงฤดี เสงเอี่ยม นะหรือว่า นะน้องดวงใจ นะอายุเพิ่ง37 ปีเองนะครับนะ ได้เสียชีวิตลงที่โรงพยาบาลพระโต ประมาณ ตีหนึ่งครึ่ง ตรงกับวันที่ 23นะวันจันทร์ นะครับเจ้าภาพได้ตั้งบำเพ็ญกุศลที่ นะตีเนิน ร่างนะครับนะตีเนินร่างนะครับตั้งแต่เมื่อคืนมีการสวดอภิธรรม คืนนี้ก็จะสวดพระอภิธรรม 13 24 25ก็ยังสวดอภิธรรมแล้วก็ วันที่ 26 ตุลาคม 2566 นะครับนะตอนเช้า ก็มีการ